สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยเนาะ <laughs> สำหรับของยายจ่อยวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วค่ะยายจ่อยไม่ได้ไปไหนเนาะแต่เมื่อวานได้หายเงียบไปแบบเงียบมากเลยนะพี่น้องเนาะก่อนอื่นนะคะยายจ่อยเนาะก่อนที่จะเจอเจออะไรนะคะยายจ่อยขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจยายจ่อยนะคะเนาะเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันเสมอมาเลยเนาะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะถ้าเข้ามาเจอเจออะไรกับยายจ่อยเนาะก็ ฝากกด subscribe ติดตามยายจ่อยกันต่อไปค่ะยายจ่อยนะทำอะไรไม่ซ้ำกันแต่ละวัน <laughs> ก็จะประมาณนั้นตามติดกันต่อไปนะคะวันนี้นะคะพี่น้องยายจ่อยนะก็ หลังจากเมื่อวานนี้หายไปหนึ่งวันนะก็คือนี่เลยก็ทำนี้นะคะ นี่ นี่คือที่ห้อยต้นไม้นะคะที่ห้อยต้นน้องอ่าน้องกุหลาบหินของยายจ่อยนะคะก็จะห้อยประมาณนี้นะพี่น้องนี่นะเขาก็จะห้อยอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้องอุ้ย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 ยังไม่เสร็จสิ้นนะยังไม่เสร็จสิ้นแต่เอามาอวดก่อนพี่น้องคะมันเป็นงานมือเนาะซึ่งเป็นความคิดของยายจ่อยอีกแหละนะ <laughs> ซึ่งอยากจะทำนะพี่น้องซึ่งอยากจะทำงานตรงนี้ก็เป็นลวดนะคะลวดทั้งหมดเลยตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะกว่าที่จะทำแบบ เหล็กนี่มัดตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเลยนะก็คือเอายาวแบบนี้ก็คือมัดห่อหุ้มกันขึ้นไปตรงนี้เลยนะพี่น้องก็คือกว่าที่จะทำได้ขนาดนี้นะมันก็น่าใช้เวลาทั้งวันเนาะส่วน อันนี้นะคะส่วนอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะอันนี้คือฐานนะคะอันนี้คือฐานเนาะฐานนะคะแล้วก็เอ่อฐานยายจ่อยตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะคะนี่ยายจ่อยเจาะรูเข้าไว้เนาะใส่ใส่ตรงนี้นะใส่ตรงนี้เนาะนี่นะคะปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวนี้นะคะมาสวมรูเขาเขามีรูนะคะมีรูอยู่ตรงนี้ก็โอเคเลยเราก็สวมรูนะอย่าลงไปเอารูอยู่ไหนอ่ะนี่นะเราก็ใส่มันจะทะลุมาประมาณนี้แต่ยายจ่อยต้องยิงกาวนะยิงกาวติดตรงนี้นะติดตรงนี้เอาไว้คือจะล็อกเขาไว้เนาะซึ่งจะไม่ให้ไอ้เหล็กตัวเนี้ยมันงนเงนนะคะมันงนเงนคือมันจะโยกเยกได้ใช่ไหมคะเนาะแล้วก็ ยายจ่อยจะมีฝาปิดตัวนี้อีกอันหนึ่งนะพี่น้องนี่ยายจ่อยก็ใช้มือนะตัดแล้วเราก็จะติดกาวเนาะติดกาวแล้วก็ติดไว้อย่างนี้เลยนะคะเราก็จะได้ตัวนี้มานะคะนี่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะส่วน ส่วนข้างบนเนี้ยยายจ่อยเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวไปไหนแล้วล่ะ อ่าไปไหนแล้วอ่ะ อ่าเอานี่นี่นะคะสำหรับตัวนี้เนาะก็จะเป็นอ่ากระป๋องอ่าเขาเรียกอะไรกระถางเนาะกระถางก็เราก็ใส่ตรงนี้ตรงกลางนะคะใส่ตรงกลางตรงนี้แล้วเราก็เอาเทียนตั้งแล้วก็จุดเทียนได้ใช่ไหมหรือถ้าไม่อย่างอ่าเราไม่ไม่จุดเทียนใช่ไหมเราก็จะใช้เออ เนี่ยก็คือเอากุหลาบหินหรือว่าเอ่อแคคตัสก็ได้นะเราก็ปลูกแล้วเราก็ตั้งไว้ตรงกลางนี้อีกจุดหนึ่งนะคะพี่น้องก็ประมาณนี้นะประมาณนี้แต่ยายจอยยังทำไม่เสร็จหรอกค่ะพี่น้องคือ งานหินจริงๆนะเห็นแบบนี้เนาะก็คือพูดง่ายๆอ่ะก็ความคิดของยายจ่อยเราก็เป็นงานมือเนาะเป็นงานมือทำมือทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวยายจ่อยจะทำท่าห้อยเนาะทำท่าห้อยแล้วจะเห็นไหมล่ะ นะทำท่าห้อยนะ ทำท่าห้อยน้องอ่ะนี่ก็จะลักษณะนี้นะพี่น้องนี้ ก็จะห้อยได้ประมาณนี้นะ อ่านี่ก็จะห้อยน้องได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือห้อยห้อยหมดทุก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 เส้นทุกสายอะไรประมาณนี้นะคะเนาะนี่ อ่ะโอเคน้องก็จะอยู่ห้อยอยู่ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยายจ่อยจะให้ดูนะ นี่นะคะน้องก็จะห้อยอยู่ประมาณนี้เนาะนี่นะคะ นี่ นี่นี่นะคะน้องก็จะห้อยอยู่ประมาณนี้แต่ว่าสายมันค่อนข้างจะยาวเดี๋ยวยายจ่อยตัดแต่งใหม่นะคะยายจ่อยต้องทำใหม่ทั้งหมดนะคะตะกร้านี้ไอ้ที่ห้อยนี้นะคะและส่วน อ่ะอีกตรงนี้นะคะตรงนี้ยายจ่อยก็จะทำอ่ะตะกร้าอีกนะคะจะทำตะกร้าแล้วก็เอากุหลาบหินนะคะเดี๋ยว มันต้องยกให้กึ่งกันถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโค่น <laughs> นะคะเอาน้องกุหลาบหินมาใส่ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อแล้วเอ่อจะเป็นเขาเรียกอะไร อ่าเขาเรียกว่าเอ่อ แคคตัสเออมันมีแคคตัสนี่น้องแคคตัสยายจ่อยซื้อมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะพี่น้องดูนะดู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 แคคตัสเนี่ยสีชมพูตัวนี้ก็คือยายจ่อยอ่ะชอบมากนะเนี่ยยายจ่อยก็จะทำห้อยๆให้น้องอ่ะ นะตรงนี้เนาะส่วนยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จตรงนี้ขยับไปก่อนนะ โอเคค่ะพี่น้องคะเราก็มาต่อกันนะคะเราก็มาต่อกันกับของตกแต่งนะคะคือตกแต่งตกแต่งอะไรนะอ่าเริ่มกันที่อ่าทรายนะคะทรายสีเนาะทรายสีซึ่งยายจ่อยก็จะเอาเอามาแต่งนะคะเอามาแต่งตะกร้าน้อยๆอันนี้ของยายจ่อยแหละนะเนี่ยเอามาแต่งแต่งแต่งแต้มนะคะเราจะทำกันไปแบบไหนเดี๋ยวมาตามกันต่อนะคะมาตามกันต่อทรายสีนะคะ นี่มีหลายสีนะของเล่นยายจ่อยทั้งนั้นอ่ะตอนนี้ก็เริ่มสะสมนะคะส่วนนี้ พู่กันนะซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะพู่กันก็เอาไว้เอามาทาทาทานะเอามาทานี่มีหลายไซส์นะพู่กันอันนี้ทากระถางนะกระถางใหญ่ๆนี่นะคะเนาะนี่แล้วก็มีอะไรอีกนี่ยายจ่อยของเล่นยายจ่อยนะคะ <laughs> อันนี้กาวสีนะคะอันนี้กาวสีอันนี้กาวติดแบบจึ๊กๆนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็อันนี้แม่สีพี่น้องนะคะแม่สียายจ่อยก็เตรียมมาแล้วพู่กันมีแล้วนะคะเนาะแม่สีมีสีชมพูสีส้มนะคะนี่ก็แม่สีสีเขียวเขียวเข้มเขียวอ่อนอะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้สีแดงนะคะพี่น้องนะคือยายจ่อยนะคะ <laughs> ของเล่นทางนั้นส่วนนี้ก็สีอีกละสีกากเพชรนะคะนี่สีกากเพชรเนาะซึ่งยายจ่อยจะทำอะไรยังไงก็คือต้องตามกันต่อละค่ะพี่น้องว่ายายจ่อยจะทำออกมาได้สวยไหมคือสวยไม่สวยก็คือความภูมิใจอะนะคะนี่ก็ของแต่งนะคะมีนกน้อย แล้วก็อันนี้ก็มีนี่นะคะก็อะไรเขาเรียกอะไร ตัวตับเต่าใช่ไหมเกาะติดอยู่ที่ใบไม้นะคะก็จะแต่งจะแต้มตรงไหนเราก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปหัวใจเนาะแล้วก็ติดเอ่อติดตัวแมงเต่าด้วยแล้วก็ดอกไม้ตัวแมงเต่าอะไรก็ว่าไปเนาะก็น่ารักค่ะยายจ่อยก็เอามานะคะส่วนนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะส่วนยายจ่อยคาดว่ายายจ่อยจะเอาติดหูอ่ะติดหูตรงเนี้ยนะตรงข้างๆเนี่ยยายจ่อยคิดว่าเออเดี๋ยวจะลองจะลองทำดูว่าว่ามันมันโอไหมนะคะแต่ยายจ่อยซื้อมาแล้วเนาะอืมส่วนนี้ก็ผึ้งน้อยนะคะ ผึ้งน้อยผีเสื้ออะไรหนอนน้อยก็มีนี่นะคะ <laughs> ก็คือ ของกระจุงกระจิงกันสำหรับยายจ่อยนะนี่เนาะก็รีวิวรีวิวนะคะ ของแต่งนะคะ ของตกแต่งเนาะนี่ก็ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ก็สวย อันนี้เป็นเป็นงานไม้นะคะ เป็นงานไม้เนาะนี่อันนี้ก็แมงเต่านะคะ แมงเต่าก็เป็นงานไม้ตรงนี้สำหรับที่ติดนะคะ เป็นกาวนะ เป็นกาว เป็นกาวติดนะคะยายจ่อยยังไม่ได้แกะถุงเลยยายจ่อยเพิ่งซื้อมานะคะ สะสมมาเรื่อยๆสองวันสามวันมาแล้ว นี่ก็ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อน้อย สวยน่ารักว่ายายจ่อยจะทำออกมาได้ในรูปแบบไหนนะคะ พี่น้องตามติดติดตามกันต่อไปนะคะ ส่วนนี้ก็จานสีนะ เตรียมแล้วละค่ะ เตรียมแล้ววันนี้นะคะยายจ่อยก็จะทำอ่าเขาเรียกอะไร จะทำจะทำเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเออ กระถางเพิ่ม จะทำกระถางเพิ่มแล้วก็แต่งแต่งกระถางนะคะ จะแต่งกระถางทาสีกระถางติดดอกไม้กระถางวันนี้แหละนะ ก็คือทำตรงนี้เสร็จแล้วเรายายจ่อยก็จะเริ่มจะเริ่มทำกระถางนะคะ พี่น้องนี่กับงานของยายจ่อยกับของเล่นของยายจ่อยละค่ะ คือวันๆชีวิตไม่มีอะไรนะ กับการที่ยายจ่อยจะทำนำเสนอกับพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องนี่นะคะก็ของของยายจ่อยยายจ่อยก็มารีวิวนะคะว่านี่เรามีแบบนี้นะ แล้วเรามีความคิดความอ่านเนาะมีไอเดียที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเนาะซึ่งพี่น้องนะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะคลิปทุกคลิปสำหรับยายจ่อยแล้วมีความสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนนี้ก็สีไอ้กาวนะคะกาวกาวแล้วก็มีเกล็ดเนี่ยเกล็ดเงินทองแวบแวบวับวับเนี่ยยายจ่อยจะติดอะไรยังไงตรงไหนยังไง เดี๋ยวเรามาตามติดกันต่อนะคะ ติดตามกันต่อไป เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนาะการทำคลิปนะคะ พี่น้องการทำคลิปเนี่ยเราก็เอ่อตั้งใจทำเนาะตั้งใจทำทำคลิปมา นี่ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆล่ะนะแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละช่องแต่ละบ้านเห็นไหมคะเนี่ยก็คือยายจ่อยก็จะเอามาแต่งแต้มพวกนี้แหละเอามาแต่งแต้มกระถางนี่แหละนะแล้วก็ทำห้อยๆเนาะมันมีความสำคัญเนาะคลิปแต่ละคลิปยายจ่อยนะก็จะสังเกตดูเพราะว่าบางคนบางท่านเนาะอย่างเช่นยายจ่อยนะคนไม่มีความรู้แน่นอนเทคนิคต่างๆยายจ่อยไม่รู้ก็เรียวจริงๆนะคะพี่น้องก็เรียวมากๆยายจ่อยนำเสนอแต่ละอย่างนี่คือเรียวจริงๆแล้วก็ตั้งใจมากๆบางครั้งเนี่ยยายจ่อยถ่ายสองครั้งสามครั้งนะพี่น้อง <laughs> กว่าจะได้เนาะเออ ก็เอาละค่ะพี่น้องค่ะไหนๆก็ได้ชมได้รับชมกันไปแล้วเนาะทั้งผลงานฝีมือของยายจ่อยถึงแม้มันจะออกมาไม่สวยแต่มันภูมิใจมากๆที่เรานั่งคิดแล้วนั่งทำเนาะพี่น้องคือทุกคนน่ะก็เหมือนอย่างที่ยายจ่อยพูดไปเมื่อกี้นี้นะว่าทุกคนน่ะตั้งใจที่จะนำเสนอเนาะคลิปนะคะพี่น้องยายจ่อยจะดูให้จบทุกคลิปนะเพราะว่าจะดูว่าอ่าเขามีวิถีชีวิตแบบนี้ไหมก็คือคนหาเช้าหาปักเบ็ดหาปลาหาผักหาเห็ดหาทุกสิ่งทุกอย่างบางคนปลูกผักใช่ไหมอย่างบางครั้งยายจ่อยก็นำเสนอปลูกผักมันมีเทคนิคมันมีความตั้งใจอ่ะพี่น้องยายจ่อยก็จะชมนะคะจะชมถ้าไม่ชมยายจ่อยก็จะฟังนะคะยายจ่อยจะฟังเสียงเพราะบางครั้งอ่ะเราก็พี่น้องบางคนบางท่านเนาะก็จะไม่ ไม่มีเวลามานั่งจ้องโทรศัพท์ทั้งวันใช่ไหมยายจ่อยจะเปิดมาฟังเหมือนวิทยุอ่ะประมาณนั้นคือจบคลิปจบคลิปจบคลิปนะก็คือไม่ ไม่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 คิดว่าเอ้ยมันเสียเวลาหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็คือในเมื่อเราเข้าไปส่งกำลังแรงใจชมคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปในเพื่อนหรือคลิปต่างๆ คลิปที่อื่น เพราะว่ามันแต่ละคลิปนะพี่น้องยายจ่อยในความคิดส่วนตัวของยายจ่อยเนาะก็คือแต่ละคลิปเนี่ยมันมีเทคนิคนะคะแต่ละคนนำเสนอคอนเทนต์แต่ละคนเนี่ยก็คือบางครั้งเหมือนพี่น้องเก็บเห็ดนะพี่น้องเก็บเห็ดเหมือนกันแต่การนำเสนอมันแตกต่างกัน แน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยเราก็จำเอาเทคนิคต่างๆในในบ้านของเขาหรือบางครั้งเนี่ยเพื่อนพี่พี่เพื่อนๆนะคะก็นำเสนอแบบในรูปแบบบันเทิงนะคะในความบันเทิงมันก็ไม่ซ้ำกันอยู่ดีนะแต่ละคนก็มีเทคนิคมีช็อตของแต่ละคนอะไรประมาณนั้นเนาะสำหรับยายจ่อยแล้วให้ความสำคัญกับทุกคน <laughs> กับทุกคลิปแล้วอย่างคนอย่างยายจ่อยอย่างเงี้ยไม่มีความรู้นะคนไม่มีความรู้ก็แน่นอนบางครั้งก็จำนะจำเอาสิ่งดีๆที่ ที่พี่น้องนำเสนอมาแหละ แล้วยายจ่อยก็มาจำเอามาใช้เทคนิคกับของตัวเองอะไรประมาณคือยายจ่อยความรู้ไม่มียายจ่อยก็ต้องศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนั้น แต่สำหรับยายจ่อยแล้วนี่เลย <laughs> กับความคิดความอ่านนะกับความคิดความอ่านที่ ที่ที่ที่แบบพยายามอะที่จะทำอะด้วยมืออะมืองานมือจริงๆคือไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยก็มีอุปกรณ์ก็มีนี่เหล็กหนีบแล้วก็ลวดนะแล้วก็อ่านี่นะลวด กับความคิดความอ่านของยายจ่อยโอเคนะคะพี่น้องขาเนาะเดี๋ยวยายจ่อยก็จะทำงานต่อนะคะกับงานของยายจ่อยทำต่อจากชุดนี้แหละเดี๋ยวจะทำว่าที่ห้อยที่ห้อยตกแต่งว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะพี่น้องขาว่า ตามกันต่อไปนะคะว่าทำเสร็จแล้วห้อยแล้วมันโอไหมมันสวยไหมอะไรไหมแต่ก็คาดว่าคงอีก <laughs> อึดใจใหญ่เลยนะคะพี่น้องขอบคุณนะคะพี่น้องทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่พี่น้องใหม่เข้ามานะคะกด subscribe ติดตามยายจ่อยไว้เดี๋ยวยายจ่อยพาทำนะคะว่าจะทำอะไรไปยังไงบ้างเนาะบ๊ายบายค่ะ